โปรโมเตอร์กุนขแมร์บอกกำลังจะส่งแชมป์ของตัวเองไปแข่งขันในรายการระดับโลกแต่แฟนๆกุนขแมร์ไม่อยากให้ไปเพราะกลัวแพ้มวยไทย ครับคุณผู้ชมครับวันนี้แอดก็มีข่าวคราวเรื่องราวของกุนขแมร์มาเล่าให้ได้ฟังนะฮะถึงความเน่าเฟะเละเทะของกุนขแมร์นะครับที่แม้ว่าจะประกาศตัวเองมาตลอดเวลาว่าต้องการที่จะนำหน้ามวยไทยบ้างละแยกตัวเองออกจากมวยไทยบ้างละประกาศว่าตัวเองเป็นต้นกำเนิดของมวยไทยบ้างละแต่สุดท้ายก็ไม่วายวนเวียนไปเกาะแข้งเกาะขารายการมวยไทยตามต่างประเทศครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่พวกเขากำลังจะส่งนักมวยของตัวเองไปแข่งในรายการมวยไทยที่ประเทศออสเตรเลียครับโดยนักมวยกุนขแมร์คนนี้มีชื่อว่าหลงโสพีครับซึ่งเจ้าตัวนั้นกำลังได้รับการผลักดันจากโปรโมเตอร์ครับเพราะว่าเจ้าตัวนั้นเคยไปแข่งขันในรายการคุนหลุนไฟที่ประเทศจีนแล้วสามารถเอาชนะนักมวยจีนจอมตุ้ยนุ้ยมาได้ด้วยการชนะคะแนนแต่เวลาเจ้าตัวเจอกับนักมวยไทยในกัมพูชาเนี่ยไม่ค่อยจะชนะหรอกนะฮะแต่ดูเหมือนว่าโปรโมเตอร์เขาจะรู้สึกว่าเอาวะอย่างน้อยออกไปชกต่างประเทศก็ยังชนะได้ก็เลยผลักดันอย่างหนักเลยครับให้นักมวยอย่างหลงโสพีเนี่ยออกไปแข่งขันในต่างประเทศอีกครั้งแต่ด้วยกระแสวิพากษ์วิจารณ์ครับแม้สื่อในกัมพูชาสื่อกุนขแมร์เองเนี่ยจะช่วยกันผลักดันโปรโมทอย่างหนักเลยว่าจะได้ไปแข่งต่างประเทศในรายการที่ได้รับการยอมรับอย่างรายการที่มีชื่อว่า Knees of Fury แปลเป็นภาษาไทยของเราก็คือเข่าอันเกลี้ยวกล่อมประมาณนั้นนะครับซึ่งเอาจริงๆคนไทยเราส่วนใหญ่ถ้าไม่ใช่สายมวย hardcore นี่ก็คงจะไม่ค่อยคุ้นกับรายการแข่งขันรายการนี้สักเท่าไหร่แต่ดูเหมือนสื่อทางกัมพูชาเขาจะค่อนข้างเป็นปลื้มนะฮะก็พากันโปรโมทกันเต็มไปหมดเลยครับโดยไฟต์การแข่งขันที่นักมวยกุนขแมร์จะไปแข่งขันนั้นจะเกิดขึ้นในวันที่ 26 เมษายนแม้จะเหลือเวลาที่จะทำการแข่งขันอีกร่วมเดือนกว่าแต่แฟนๆกุนขแมร์ต่างก็ออกมาแสดงความคิดเห็นส่วนใหญ่จะเป็นการตำหนิต่อว่าไปถึงโปรโมเตอร์ว่าการทำแบบนี้ส่งนักมวยที่ไม่ใช่แนวหน้าที่พวกเขาไว้วางใจออกไปแข่งขันนอกประเทศแบบนี้มันก็เหมือนเป็นการยอมแพ้ตั้งแต่ยังไม่ได้ออกจากบ้านถ้าทำแบบนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับการที่จะไปยอมให้มวยไทยเหยียบย่ำมวยกุนขแมร์ของตัวเองแล้วก็ทำให้พวกเขาต้องอับอายขายหน้าพวกบ้านเลขที่2แน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับว่ามวยกุนขแมร์นั้นพยายามใช้วิธีทางทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นการออกไปเกาะแกะกับรายการมวยไทยตามต่างประเทศอาทิเช่นอย่างมวยไทยกังปรีหรือมวยในรายการลูกของ WBC มวยไทยตามประเทศต่างๆนะครับก็ไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จนะคะหรือว่าไปอย่างในรายการของ Road to RWS ที่ญี่ปุ่นก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จครับส่วนใหญ่ก็จะแพ้กลับมาไปจับมือกับรายการอย่างคุนหลุนไฟไปจ่ายตังจัดเอานักมวยตัวเองไปชกก็ไปหลับอยู่ที่ประเทศจีนอีกเป็นส่วนใหญ่พอชนะมาได้ก็ชนะนักมวยที่แบบว่าดูเหมือนจะไม่ค่อยเป็นมวยของฝั่งประเทศจีนสักเท่าไหร่แน่นอนว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาครับที่กุนขแมร์พยายามออกไปเกาะแกะมวยไทยตามต่างประเทศเนี่ยก็ไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จครับอย่างรายการล่าสุดที่ผ่านมาที่พานักมวยออกไปห 5-6 คน แล้วก็ไปแพ้นักมวยอังกฤษที่ประเทศอังกฤษแบบยกตี้เลยนะฮะรวมถึงรายการที่ประเทศสเปนด้วยครับนั่นมันยิ่งตอกย้ำทำให้เขารู้สึกอับอายมากๆก่อนหน้านี้พยายามบ่นเสมอว่าไม่ส่งเอานักมวยเกรด A ของตัวเองไปชกนะครับแต่รายการที่สเปนเนี่ยเอานักมวยเกรด A ไปเลยนะฮะแต่ก็ยังแพ้อยู่ดีแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือเอานักมวยเกรด A ตัวเองไปเนี่ยยังหลับอีกต่างหากนะฮะเรียกว่าไปโชว์ความเป็น Original of Cambodia Sleep บนเวทีโชว์เลยทีเดียวอีกประการหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับที่ทางฝั่งโปรโมเตอร์กุนขแมร์เนี่ยเขาเลือกที่จะสนับสนุนนักมวยอย่างลองโสพีออกไปชกต่างประเทศเนี่ยเพราะว่าเป็นนักมวยตัวใหญ่ครับชกในพิกัดประมาณ70กิโลกรัมซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้พวกเขากำลังหาตัวแทนของทั้งทูนเทลาและพรหมสำนังอยู่นะฮะในฝั่งของพรหมสำนังนั้นก็อย่างที่เห็นครับล่าสุดก็เพิ่งโดนนักมวยไทยชาวอิหร่านซัดศอกกลับหลับคาเวทีส่วนโนหนึ่งอีกคนก็หายเข้ากลีบเมฆไปเลยครับตั้งแต่หลบไฟชกกับธนันชัยศิษย์สองพี่น้องไปเจ้าตัวยังไม่ได้ชกมวยเลยร่วม2เดือนกว่าแล้วฮะแรกๆนะฮะแฟนๆกุนขแมร์ก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นอาการบาดเจ็บจริงๆแต่พอมันนานเข้าแบบนี้ก็เริ่มที่จะคิดกันว่าโนหนึ่งของตัวเองนั้นน่าจะกลัวธนันชัยจริงๆแล้วล่ะเพราะว่าโปรโมเตอร์นั้นบอกว่าจะจับประกบให้ได้ชกกันจริงๆสักทีแต่ดูเหมือนว่าโนหนึ่งนั้นจะยังไม่ตอบตกลงนะฮะกลับมาที่ลองโสเพียครับเจ้าตัวนั้นครั้งล่าสุดที่ชกกับนักมวยไทยก็เป็นไฟที่ชกกับนักมวยไทยมากประสบการณ์อย่างฟ้าสุรักษ์เมืองเสมาซึ่งชกกันไปตั้งแต่วันที่ 18 มกราคมนู่นนะครับซึ่งผลก็ปรากฏว่าทางฝั่งของลองโสเพียนั้นแพ้ให้กับนักมวยอายุมากของไทยอย่างฟ้าสุรักษ์ด้วยการแพ้คะแนนแบบเป็นเอกฉันท์เลยล่ะครับหลังจากครบ 5 ยกนั่นก็เลยยิ่งทำให้แฟนๆกุนขแมร์นั้นรู้สึกไม่มั่นใจเลยที่โปรโมเตอร์จะจัดให้เขาไปชกในนามของกุนขแมร์และกลัวมากๆที่จะอับอายขายหน้าให้กับชาวไทยของเราเดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของแฟนๆกุนขแมร์กันนะครับว่าแทนที่พวกเขาเห็นโปรแกรมที่จัดออกมาแล้วจะรู้สึกอยากจะเชียร์นักมวยของตัวเองให้ไปชนะให้ได้กลับกลายเป็นว่ารู้สึกไม่พอใจแล้วก็ออกมากลด่าโปรโมเตอร์สมาพันธ์กุนขแมร์ของตัวเองว่าทำไมถึงจัดเอานักมวยแบบนี้ออกไปชกซึ่งมันมีโอกาสที่จะแพ้ได้พวกเขาไม่มั่นใจเอาซะเลยนะครับโดยคอมเมนต์ที่แอดนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับมาจากเพจของแอดมิน KS หรือว่าแอดมินคิมสงนั่นเองนะครับโดยคอมเมนต์แรกนะฮะเขาบอกว่าเข็มขัดกุนขแมร์ของเราน่ะมันไม่ใช่เข็มขัดแชมป์โลกหรอกนะแต่มันคือเข็มขัดเบียร์แชมป์โลกนี่เขาประชดประชันภาพโปรโมทนะฮะคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าได้โปรดเถอะเรายังมีนักมวยกุนขแมร์ที่อยู่ต่างประเทศอีกหลายคนส่งเสริมพวกเขาบ้างเถอะนักมวยที่พวกเราควรจะส่งออกไปชกในต่างประเทศนะควรจะแบ่งเป็น2กลุ่มนะกลุ่มหนึ่งก็คือพวกที่อยู่ต่างประเทศอยู่แล้วกับอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นระดับแนวหน้าระดับเกรด A ของพวกเราที่อยู่ในประเทศถ้าหากนักมวยที่จะส่งออกไปชกนอกประเทศไปแล้วมันดูไม่มีความหวังขอร้องอย่าส่งออกไปนอกประเทศเลยนะคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าถ้าถ่ายทอดเมื่อไรกูกดปิดทีวีทันทีเลย คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าพวกโปรโมเตอร์เนี่ยมันขอการอนุญาตจากรัฐบาลกลางหรือยังที่จะส่งนักมวยกุนขแมร์ของเราออกไปชกแบบนี้ หลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงมาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าเขารู้กันอยู่แล้วล่ะถ้าจะส่งมวยไปชกเมืองนอกแล้วต้องขออนุญาตจากรัฐบาลกลางนี่สงสัยประเทศไทยเราจะไม่ได้ชกกันสักทีนะฮะเพราะมันเยอะนะครับความคิดเห็นต่อไปนะฮะบอกว่าสหพันธ์กุนขแมร์คิดอย่างไรเนี่ยทำไมเอานักสู้ที่มีฝีมือแค่นี้ออกไปชกต่างประเทศเนี่ยทำอย่างนี้มันก็เป็นการทำลายศิลปะกุนขแมร์ของเรานะสิเรายังมีนักมวยที่แข็งแกร่งกว่านี้นะถ้าออกไปชกเมืองนอกแบบนี้ต้องทำให้พวกเราต้องอายพวกบ้านเลขที่2แน่เลยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าทำไมพี่น้องชาวเขมรของเราส่วนใหญ่ไม่ยอมเปิดใจไม่ยอมให้นักมวยของเราออกไปแข่งขันนอกประเทศถ้าเป็นแบบนั้นแล้วพวกเขาจะเอารายได้ที่ไหนมาเลี้ยงดูครอบครัวขนาดนักกีฬาไทยเนี่ยยังมาแข่งขันในกัมพูชาเลยพวกเราต้องคิดให้รอบด้านสิการส่งนักมวยออกไปแข่งขันต่างประเทศน่ะเป็นการหารายได้เพื่อเลี้ยงดูครอบครัวนะหลังจากนั้นก็มีอีกคนหนึ่งมาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าเพื่อหาเงินอย่างนั้นเหรอเพื่อเอาหน้าตาของกุนขแมร์ของเราไปขายนอกประเทศอย่างนั้นเหรอคอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่า <sighs> ลองโสเพียน่ะชกได้แย่มากเลยนะคอมเมนต์ต่อไปนะเขาบอกว่าเอาหน้าอย่างน้อยในรายการนี้ก็เคยมีนักมวยต่างชาติที่เคยมาฝึกกุนขแมร์ของเรา หลังจากนั้นก็มีอีกหนึ่งคนมาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าประเทศไทยน่ะพวกมันกำลังพยายามทำลายกุนขแมร์ของเราอยู่โดยการเอาเงินมาล่อและก็ยอมให้คนเขมรของเราที่ไม่มีศักดิ์ศรีคลานเข้าไปงาบจากนั้นพวกมันก็เหยียบย่ำพวกเราจนจมดิน หลังจากนั้นก็มีอีกคนมาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าอย่าห่วงไปเลยนะขนาดนักมวยระดับตำนานของพวกมันยังไซโยกสุดสาครก็ยังมาแพ้พวกเราในเวทีที่บ้านเราเลยออกไปเมืองนอกไปหาเงินดีกว่า จากนั้นเจ้าของคอมเมนต์ก็มาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าแต่พวกเราซื่อสัตย์และเคารพในคุณค่าของกุนขแมร์ของเราเราควรจะสู้กับคนที่เราสู้ไหวแต่ในอีกด้านหนึ่งสิ่งที่พวกเขาทำน่ะมันเหมือนการข่มขืนจิตใจของพวกเราเลยถ้าคุณไม่รู้สึกอับอายไม่รู้สึกแย่มันก็ไม่ต่างอะไรกับว่าคุณเป็นพวกมวยไทยหรอกคุณอยู่เขมรก็มีโอกาสสู้กับพวกฝรั่งได้การจะออกไปชกข้างนอกน่ะเราต้องแข็งแกร่งพอคอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าออกไปนอกประเทศน่ะมันต้องใส่นักกีฬาของเราในระดับแนวหน้าสิวะใส่นักกีฬาที่เก๋าๆฟอร์มดีๆแค่นี้คิดไม่เป็นเรื่องไง คอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าลองโสเพียน่ะเขาอ่อนแอลงไปมากแล้วละตามอายุของเขาแต่การปล่อยเขาไปชกเมืองนอกถ้าหากเขาแพ้เขากลับมาเขาก็จะโดนสาปแช่ง คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันสงสัยจริงๆว่าพวกเขาไม่รู้ใช่ไหมว่าสิ่งที่เขากำลังทำกันอยู่เนี่ยมันคือการทำให้พวกเราต้องอับอายทำให้คนในประเทศทะเลาะกันเองอยากให้ศิลปะกุนขแมร์ดังหรือมีชื่อเสียงในเวทีนานาชาติทำไมไม่เอานักมวยที่เก่งกว่านี้ไปโชว์คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าชาวคอมเมนต์ของเราบางคนทำไมถึงชอบดูถูกลองโสเพียจังได้ดูเขาซ้อมแบบใกล้ชิดหรือเปล่าได้เห็นไหมว่าเขาพัฒนาขึ้นแค่ไหนได้เห็นไหมว่าสไตล์ของเขาเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนทำไมพวกเราไม่เชื่อมั่นในใจของเขาคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าพวกเขาออกไปต่อสู้เพื่อที่จะยอมรับเงินของพวก ASEAN เท่านั้นแหละฉันว่าอย่างลองโสเพียน่ะควรหยุดชกตั้งแต่2ไฟต์ก่อนหน้านู้นแล้วตั้งแต่แพ้ให้กับนักมวยไทยฉันไม่ได้ตั้งใจจะดูถูกเขาหรอกนะแต่เขาแก่แล้วและไม่ควรจะชกกับใครอีกแล้วไปชกที่ออสเตรเลียยังไม่วายจะโทษ ASEAN อีกแล้วฮะเนี่ยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าอย่างลองโสเพียน่ะยกขาขึ้นก็เก่งแล้วกลัวจริงๆที่พาเขาออกไปชกเมืองนอกเนี่ยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่านอนแน่นอนประเทศของเรายังมีเด็กเก่งๆอีกเยอะทำไมไม่ให้โอกาสนักมวยสมัยใหม่คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าถ้าถอยหลังกลับไปปี 2015 แล้วก็ฉันมั่นใจว่านักมวยกุนขแมร์ของเราชนะใครก็ได้บนผืนแผ่นดินนี้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะมาตัดพ้อหนักเลยนะครับโดยบอกว่าฉันมั่นใจว่าลองโสเพียนั้นน่าจะมีโอกาสชนะ 5% คอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าเอาละอย่างน้อยเขาก็ออกไปชกต่างประเทศแล้วฉันขออย่างเดียวขอให้เขาสู้เพื่อประเทศสู้เพื่อชาติของเราสู้เพื่อศิลปะกุนขแมร์ของเราไม่ใช่ออกไปสู้เพื่อหาประสบการณ์คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าคงเป็นแค่การออกไปหาประสบการณ์เหมือนเดิมนั่นแหละมันไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงหรอกนอกจากจะทำให้ลองโสเพียน่ะโดนเพื่อนร่วมชาติสาปแช่งการแข่งขันต่างประเทศแบบนี้เนี่ยมันก็เหมือนไปให้พวกเขาเหยียบย่ำสร้างความสะใจให้กับพวกเขาแล้วก็ทำให้นักมวยเขมรของเราหมดโอกาสออกไปชกต่างประเทศเรื่อยๆขนาดนักมวยในเกรด A ของเราที่ออกไปชกน่ะยังไม่ค่อยจะชนะเลยดังนั้นการทำแบบนี้ก็เหมือนการทำให้คนอื่นดูถูกศิลปะกุนขแมร์ของเราแล้วก็ทำให้นักมวยกุนขแมร์ของเราและคนเขมรของเราถูกสาปแช่งคอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าจำไว้นะเราพาพวกฝรั่งมาชกในประเทศเขมรของเราที่เราชนะมันก็เป็นการชนะอย่างถูกต้องฝรั่งที่เข้ามาก็เป็นฝรั่งที่มีฝีมือและมันก็เป็นแบบนั้นจำเอาไว้ถ้าเราจะออกไปชกนอกประเทศควรจะหานักมวยเขมรที่ดีๆกว่านี้ไม่ใช่ผู้เล่นที่อิลิเคขะแบบนี้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่ารู้ไหมไม่ว่าใครก็ตามที่พาเอาลองโสเพียไปชกต่างประเทศจำเอาไว้ว่ามวยคู่นี้มันจบแล้วตั้งแต่ยังไม่ได้ชกเขากำลังดึงเอากุนขแมร์ของเราให้ตกต่ำลงมาลองโสเพียน่ะไม่ควรจะออกไปชกต่างประเทศใครก็ตามที่มีเบอร์โทรของเขาได้ช่วยโทรไปด่าเขาแทนฉันทีว่าเขากำลังทำลายศิลปะกุนขแมร์ของเราอยู่ คอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าเอาผู้เล่นที่ไม่ได้แข็งแกร่งจริงๆไปสู้เมืองนอกแล้วมันจะชนะเขาได้ยังไงไปแบบนี้ก็เหมือนไปให้เขาดูถูกแล้วก็ทำให้พวกเราอับอายทั้งที่รู้ว่าการไปต่อสู้นั้นเรื่องชนะมันแทบจะเป็นไปไม่ได้หลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าเรานะคาดหวังกับผู้เล่นสูงมากเกินไปมั่นใจว่าผู้เล่นของเราอยู่ในระดับสูงจนเกินไปพอออกไปสู้เมืองนอกบ่อยๆไม่ชนะบ่อยๆก็ทำให้พวกเราเสียความมั่นใจบางครั้งเราควรจะคิดในแง่มุมอื่นบ้างว่าการออกไปแพ้เมืองนอกนะแพ้มันก็คือแพ้ให้มันจบไป คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าหลังจากราชามวยอย่างพรหมสำนางของเราพ่ายแพ้คราวนี้ก็มาถึงราชามวยอย่างลองโสพีสินหนาคอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าอะไรวะอยู่ดีๆก็มีชื่อไปแข่งเมืองนอกเฉยเลยทั้งที่แข่งในประเทศน่ะก็แทบจะไม่มีไฟชกอยู่แล้วคอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าเอาหน้าพี่น้องคิดซะว่าเขาออกไปชกเมืองนอกเพื่อหาเงินมาช่วยเหลือเศรษฐกิจในบ้านเราก็แล้วกันนะ คอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าทุกวันนี้เราไม่สามารถหานักมวยของเราออกไปเผยแพร่ศิลปะกุนขแมร์ได้แล้วเพราะนักมวยของเราน่ะบาดเจ็บกันแทบจะหมดประเทศอยู่แล้วในขณะที่ศิลปะป้องกันตัวกุนขแมร์ของเรายังไม่โด่งดังขึ้นมาเลยสักนิดนักมวยเกรด A ที่มีก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นมาเลยออกไปสู้เมืองนอกกลางวันแสกๆยังแพ้เขาเลยและอย่างนี้เหรอที่บอกว่ากุนขแมร์ Original of Cambodia ฉันละงงจริงๆหลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่ามีแพ้มีชนะมันเป็นเรื่องของกีฬาแต่ที่มันแปลกก็คือเวลาออกไปสู้เมืองนอกทีไรส่วนใหญ่จะแพ้ คอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าเราออกไปสู้แบบนี้มันก็เหมือนหลงทางไปชัดๆเลือกรายการที่ดีกว่านี้หน่อยได้ไหมออกไปชกนอกประเทศด้วยลักษณะแบบนี้มันก็เหมือนไปยอมให้นักมวยในท้องถิ่นของพวกเขาชนะเราแอดว่าอย่างหนึ่งที่โปรโมเตอร์เขาเลือกไปรายการนี้ก็เพราะว่าไม่มีนักมวยชาวไทยชกในรายการนี้เลยนะเขาคงคิดว่าถ้าไม่ใช่คนไทยก็ไม่มีใครสู้พวกเขาได้อย่างที่พวกเขาเคยคิดตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับก็เห็นได้ชัดนะฮะว่าแฟนๆกุนขแมร์นั้นเริ่มถอดใจและรู้สึกสำเนียกตัวเองขึ้นมาติดหนึ่งนะฮะว่านักมวยของตัวเองที่คิดว่าเก่งคับฟ้าคับมหาสมุทรไร้เทียมทานกุนขแมร์ Original of Cambodia นั้นมันไม่ได้เป็นความจริงเลยนอกจากการสู้กันเองอยู่แค่ในกะลาครอบออกไปเมืองนอกทีไรก็โดนมวยไทยคุมกำเนิดทุกทีคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้างครับสามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับการแปลความคิดและเนื้อข่าวภาษาต่างประเทศทั้งหมดทำด้วยโปรแกรมอัตโนมัตินะครับหากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไปไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคุณผู้ชมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ